นี่คือคาเฟ่ ที่ไม่ได้เป็นแค่ที่พักดื่มกาแฟ แต่เป็นจุดหมายปลายทางที่ให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความหมายอย่างแท้จริง เอกลักษณ์แรก ที่สะกดสายตา คือเหล็กสีสนิม ที่ทอดยาวเป็นทางเดินนำเพื่อสื่อถึงกาลเวลา พื้นที่และความเป็นโพธารามในอดีต เมื่อก้าวผ่านอุโมงค์นี้ไป ก็เหมือนกับการเปลี่ยนผ่านมิติเวลาเข้าสู่พื้นที่แห่งความผ่อนคลายที่รออยู่ด้านใน เราจะพบกับพื้นที่เปิดโล่งที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ตัวร้านตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลอง ทำให้บรรยากาศโดยรวมร่มรื่นและลมพัดเย็นสบายตลอดวัน ที่นี่มีทั้งโซนห้องแอร์เย็นฉ่ำและโซน outdoor ริมน้ำให้เลือกนั่งชิลได้ตามใจชอบ นอกจากความงามทางด้านสถาปัตยกรรมนี้แล้ว SOP Cafe ยังโดดเด่นเรื่องเมนูที่ไม่ธรรมดา บอกเลยว่าอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ
เหมือนเป็นเส้นจันทร์ไหมดูความเส้นดูความอะไร ชอบเส้นแบบนี้มากคือผัดไทยที่ถูกต้องที่ดี ใครมาแบบโพธารามราชบุรีก็คือควรมาเลย เป็นคาเฟ่ยอดฮิตมากเลยนะคะ SOP
ปักหมุดไว้เลยครับ แล้วคุณจะหลงรักคาเฟ่ริมน้ำสุดชิลแห่งนี้แน่นอน แต่ก่อนจะเข้าจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องชีวิตมอนด้วยนะครับผม ไปรับชมกันเลย
Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปคาเฟ่กันอีกแล้ว ใครมาโพธารามก็ต้องมาคาเฟ่นี้แน่นอนนะคะ ชื่อว่า SOP Cafe นั่นเอง แล้วเราก็มากับคนเดิมของเรา
สวัสดีครับพวกเราชีวิตมอนนะฮะ ก็ หลังจากทำคอนเทนต์กาแฟไปหลายคลิปอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ เราจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า SOP ที่น้องแพรพูดเมื่อกี้นะครับ ก็เวลาใครที่มาจาก ต่างจังหวัดหรือว่ามาจากกรุงเทพเนี่ย ส่วนใหญ่จะแนะนำว่าให้มาคาเฟ่นี้กันคาเฟ่ที่รู้สึกว่าพอไปนั่งแล้วเนี่ยได้รับลมเย็นๆนะครับ จากแม่น้ำแม่กลอง นะ ก็เป็นคาเฟ่ที่นั่งชิลได้ทั้งวันเลย พูดง่ายๆมีทั้งโซน indoor outdoor แล้วก็ของกินเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่านะครับ
ส่วนตัวชอบเค้กที่นี่นะ คือมันอร่อยอ่ะ มันมีความเป็นแบบ มีหลายแบบให้เลือกแล้วก็สามารถถ่ายลง IG ได้สวยมากๆ เพราะว่ามันตกแต่งมาสวยจริงๆ แล้วก็มันเป็นสไตล์เหมือนแบบ IG หน่อยเนาะ เออ ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันนะคะ ว่าจะมีเมนูอาหารอะไรด้วย
พอคนกรุงเทพนะครับ หรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางมาถึงโพธารามแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่สะพานตรงนี้นะครับ ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับผมเราจะข้ามฝั่งเพื่อเราจะไป SOP กัน ก็ทางมาสะดวกครับเดินทางง่ายๆนะครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ ต้องบอกว่าถนนโพธารามเนี่ยขับง่ายสุดแล้วตั้งแต่เคยขับมาเพราะว่าเป็นบ้านเกิดตัวเอง
ขับทุกวัน
ขับทุกวัน พอถึงจุดนี้ครับก็จะมีทางแยก2ทางนะครับผม ให้ทุกคนเดาว่าทางซ้ายทางขวา น้องแพรว่าทางซ้ายทางขวา
ขวาแน่นอน
<laughs> ทำไมรู้ ทุกคนต้องเลี้ยวขวานะครับอย่าเลี้ยวซ้ายเด็ดขาดนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอีกทางหนึ่งเนาะ
ใช่ก็ คนโพธารามก็จะแบบรู้จักกันเนาะคนโพธารามก็รู้จักว่าสร้อยฟ้า ใช่สร้อยฟ้า
สร้อยฟ้าครับผม นี่เราก็เลี้ยวมาเลยครับทางนี้นะ เสียงแหบเสียงแห้งต้องการกินกาแฟแล้ว ป้ายข้างทางวัดม่วงอำเภอบ้านโป่งไม่ต้องสนใจครับขับตรงไปอีกเรื่อยๆครับ ตามทางแบบนี้เลย ถ้าเกิด search ใน คำขวัญราชบุรีเนี่ย ก็จะรู้จักกับวัดขนอนหนังใหญ่นะครับผม
มาทางนั้น
คนสวยโพธาราม จริงไหม
ก็น่าจะจริง <laughs> ก็มาทางวัดขนอนเนาะเห็นฝูงลิงอย่างเงี้ยใช่เลยถูกต้อง ใครแบบมาไหว้พระอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยมากินกาแฟได้เพราะว่าเป็นสถานที่ที่แบบเออนั่งน่านั่งชิลมาก
แต่วันนี้ครับเราไม่ได้แวะที่วัดขนอนนะครับ เราจะแวะที่คาเฟ่โดยตรงเลย เพราะว่าช่วงนี้ต้องการ แอร์ คาเฟอีนจะพูดแอลกอฮอล์
ๆไม่ใช่
เราก็จะเจอป้ายยินดีต้อนรับสู่วัดขนอนหนังใหญ่นะครับผมตื่นใจถ้ำน้ำ
ชอบงาม
<laughs> ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินเพลินของข่าวร้อยล้านย่างยี่สกป่าดีนี่ทำไมถึงรู้อ่ะ
ก็เป็นคนลาดลี <laughs> เกิดมาแบบ30กว่าปีแล้วนะ
นี่ครับขวามือนะครับผมขวามือนี่ก็เป็นวัดขนอนนะครับผมมีลิงเยอะๆนะครับเขาเรียกว่าลิงจักๆนี่
นี่ เฮ้ย นี่ก็แบบใกล้จะถึงแล้วเนาะ ใกล้ละ คาเฟ่นี้ต้องมาถูกอยู่แล้วเพราะว่า มันอยู่แถวๆละแวกบ้านนะคะ
ละแวก
ละแวก
คุณเป็นคนที่ใด
<laughs>
คุณเป็นคนยุคไหนครับ
ข้ามาจากยุคกรุงธนบุรีใช่ไหมคาเฟ่เข้าทางวัด
ใช่ครับนี่ดูครับ
นี่
ดูขวามือนี่ครับป้ายเล็กนิดเดียวเขียนว่า SOP จะเข้ามาทาง
วัด
วัดสร้อยฟ้านะครับ
คือบางคนตอนแรกที่เรามาครั้งแรกเรางงนะว่าแบบเอ้ยเข้ามาทางนี้ได้เหรอเข้าได้นะคะเพราะมันจะทะลุกันนะเข้าทางวัดเลย
นะ ฮะ นี่ดูป้ายก่อนนี่ให้ทุกคนดูป้าย
นี่ SOP อ่ะอาจจะเก่าแล้ว
นะ
อาจจะไม่ค่อยเห็น
โอ้แล้วตรงนี้มีงานขาวดำนะครับขออนุญาต
ขออนุญาตด้วยนะคะเดี๋ยวปิดหน้าให้
สงบสติ ก่อนฮะ
<laughs> รถสวนนะทางเข้ามันเป็นแบบเลนเดียวแต่ว่ามันมีรถสวนกันแล้วก็แคบนะคะ
มีบล็อกนอนด้วย อ่ะผมลอง
โอเค เราก็เข้ามาก็จะเห็นคำว่า SOP ไกลๆเลย แต่ระวังน้องหมานะ แถวนี้เป็นวัดก็จะมีน้องหมาเยอะหน่อย นี่เห็นป้ายปะ อยู่ไกลมากสีแดงอะ นี่ เราเห็นป้ายนะคะ ป้ายก็จะให้เลี้ยวไปทางขวา นี่ถ้าเห็นป้ายคือมาถูกแน่นอน ใกล้จะถึงแล้ว ข้างหน้าเรานี่เอง ใกล้มาก
ใกล้มากครับ
ใกล้มากๆ เขาจะอยู่ทางขวามือของร้าน เขาก็จะมีป้ายอยู่ นี่ลานจอดรถกว้างขวางเลยนะคะ อุ๊ยวันนี้คนเยอะ อาจจะเป็นเพราะเสาร์อาทิตย์
เยอะมาก
เนาะ ปกติไม่ค่อยได้มาเสาร์อาทิตย์กันนะคะ แต่วันนี้มาเสาร์อาทิตย์รู้สึกว่าคนเยอะ ถ้าใครอยากให้คนน้อยๆ ชมบรรยากาศอย่างเงี้ยก็มาวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งของข้างในกันค่ะ อาหารที่สั่งก็มาแล้วนะคะ เป็นลาเต้เย็นแก้วนี้ราคา 110 บาทนะคะ สั่งเป็นหวานน้อย ลมแรงมาก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเอสเย็น พี่มอนสั่งประจำทุกร้าน เอสเย็นทุกร้าน หวานปกตินะคะอันนี้ แล้วก็สั่งเป็นนี่เลย recommend มาก ผัดไทยกุ้ง 130 บาทเองจานนี้คือกุ้งตัวโตๆเลยนะคะ ของเราแบบเหมือนเป็นเส้นจันทร์ไหม ดูความเส้นดูความอะไร ชอบเส้นแบบนี้มาก คือผัดไทยที่ถูกต้องที่ดี ต้องกินเลย ต้องกินเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแบบเซ็งละ ไปกินกันดีกว่า อร่อยร้านนี้ทำแบบเป็นคาเฟ่ที่ทำอาหารอร่อยครั้งที่เรามากินแบบหมูกรอบพริกเกลือก็อร่อย
อืม
วันนี้ผัดไทยก็อร่อย อร่อยอร่อยอ่ะเออ หายากนะคาเฟ่ทำอาหารอร่อยอ่ะ
อืม
แต่ที่นี่ทำอร่อย
ก็สำหรับใครที่อยากมาแบบบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำที่นี่เลยครับ นี่ ปลื้มแผ่นกล้องก่อน เออ นี่แขกรับเชิญฮะ วันนี้มานั่งด้วยคนหนึ่ง นี่ เดี๋ยวทิ้งไอจีไว้ให้นะฮะ
โดยรวมนะที่เนี่ยใครจะมาก็แบบต้องมาช่วงประมาณถ้าอยากถ่ายรูปนะควรมาช่วงประมาณแบบบ่ายๆอะไรเงี้ยแสงแบบเหมือนตอนเนี้ยเห็นไหมแสงก็ตกกระทบแล้วเข้าดีมากนะคะแล้วก็ ถ้าส่วนมากอะคนที่มาก็เขาก็จะมานั่งแบบโซน outdoor กันเนาะเพราะว่าแบบลมเย็นไม่ร้อนถึงจะมีแดดแต่ว่าไม่ร้อนลมคือแบบเย็นสบายตลอดเวลาแล้วก็ดูแม่น้ำลำธารอะไรอย่างเงี้ย คือคาเฟ่เนี้ยถ้าใครมาแบบโพธารามราชบุรีก็คือควรมาเลย เป็นคาเฟ่ยอดฮิตมากเลยนะคะ SOP แล้วก็พูดถึงเรื่องอาหารกับน้ำรู้สึกว่าคาเฟ่เนี้ยเป็นคาเฟ่ที่ข้าวใดๆขนมอร่อย ซึ่งหายากมากนะกับคาเฟ่ที่อาหารอร่อยบรรยากาศดีๆแบบนี้ ควรค่านะคะ